มื้อนี้อากาศหนาว พอสายมาก็ดีเลยครับ มีแดดออก มื้อนี้ก็จัดเต็มเลย ใส่เสื้อหนาๆสี่โตครับ พร้อมเสื้อกันหนาวหนาๆให้ความอุ่นกับร่างกาย มื้อนี้ก็สิพาเบิ่งผัก ผักสวนครัวที่ผมปลูกกันละไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่แหละครับผักสวนครัวที่ผมปลูกไว้กำลังงามเลยครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับใบเขียวปึ๊ดเลยครับ ปลูกบ่หลายครับปลูกบ่หลายปลูกพอได้กิน อันนี้เป็นผักกาดห่อครับกำลังงามพี่น้องกำลังงาม ปลูกผสมผสานคือเก่าครับ อันนี้ก็มีกะหล่ำพร้อมเด้ครับ เอาปะปนกันไป เบิ่งเด้อครับพี่น้อง อันนี้น้ำค้างเด้ครับเนี่ย เบิ่งหนาวบ่หนาวก็เบิ่งแค่นี้ก็รู้แล้วครับเนาะอู้สะออนผัก ปลูกหน้าหนาวนี่งามไวครับพี่น้องเบิ่งใบเขียวปึ๊ดเลย ปุ๋ยผมใส่ก็เป็นปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยหมักเฮ็ดเองครับผม ปุ๋ยหมักจากการหมักหมม จากเศษใบไม้ เศษผลไม้แด่เศษหญ้าแด่เอามาหมักหมมอยู่นี่ นี่แหละครับบ่อปุ๋ยหมักผม ส่วนอีกแปลงหนึ่งก็เป็นกระจ้อนพี่น้องกำลังงามเหมือนกันครับ หน้าหนาวนี่ผักงามไวอีหลีพี่น้อง ปลูกหน้าฝนบ่ได้ แป๊บเดียวก็หอยแด่กัดกินลำต้น ปลูกอยู่ปลูกกินก็พอได้มีกินอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งบักถั่วเด้อครับ ฝักบักยาว นี่แหละครับ บักถั่วก็ปลูกสามสี่ต้นก็พอได้กิน ส่วนแปลงนี้ก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ครับ อันนี้หว่านหว่านปนกันไปเบิดเลยครับ มีคะน้านี่ครับเนี่ยคะน้าตัวน้อยๆพี่น้องใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ครับ พื้นที่เอาเจาะเอาแจนะหว่านไปเบิดเลยล่ะ <laughs> เบิ่งฟังฮีเบิ่งฟังฮีเบิ่งเนี่ย ฟังที่เป็นเอ่อต้นพริกแล้วก็ ด้านข้างนี่ บริเวณโดยรอบก็สิเป็นต้นคะน้าเต็มหมดเลยพี่น้อง เอาเวลามาเก็บพริกนี่เฮ็ดจั่งใดเบิ่เนี่ย <laughs> สิบ่เหยียบคะน้าเบิดบ่น้อ ผู้เมียเป็นผู้หว่านครับตรงเนี่ย กำลังเป็นต้นอ่อนครับ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม พามาชมพืชผักสวนครัวคือเก่าครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ